ละน้อยให้เป็นรอยดอกหมื่นแสน อ้าวเป็นแปลนแจ้งแจ้งอยากให้แบ่งทานทรัพย์หยิบเอาลงมาทานในซอยเหลือดอกเจือคำ เงินคำของหาได้น้ำใจนั้นหายากอีแม่เอ้ยฝากให้เป็นดอกแกนมันในถึงบ้านดอกวันใหม่ อ้าวเพิ่นว่าชีวิตบอนบันทายกะตายดังเดียวกันเด้อแม่เด้อเพิ่นว่าไผ มีศรัทธาหลายกะอุ่นใจดอกในเนื้อ บ่เสียที่แล้วเกิดมาเป็นคนบ่เสียชาติโอกาสมาฮอดมื้อนี้ว่าทำไว้ไว้แน่บุญ คุณแม่เอ๋ยคนมาบุญโนดอกบุญบุญนี้บ่มีไผขันปันแบ่งนะน้ำอยู่แอ่งเด้อ เจ้ากินสีมทองอย่าของทาพื้นใด นะ อ้าวเพราะฉะนั้นให้ขยามมาดอกไก่ไก่ไม้โก้คนประกาศซองนะแม่นมีใจดอกเสื้อมันแม่นท่านหน่อยให้คอย คุณแม่เอ๋ยคนมาบุญบ่เติมดอกมือนี่คันมือไม่ให้คอยเสริมนะ ตื่มกันเด้อดอกไปมาส่วนพลาสิลายลน อานิสงส์ที่เฮาได้เคยสร้างมันสิเป็นดอกหนทางเด้อได้ที่ส่งนะไป ขึ้นสวรรค์ ดอกโคกนองไปเน่าห้อง นะ แม่นวิมานนั่นดอกเดิมนะ ว่าแม่น นอ คุณแม่เอ๋ยเป็นมาบุญดอกบุญบุญนี่บ่มีไผกันปันแจกมันบ่แหกออกได้คือ ไม้ดอกผากลาง อ้าวเพิ่นว่าการทำบุญเปรียบดังเฮาดอกกินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปดอกอิ่มท้องว่าข้าวนั้นแม่นบ่กิน คุณแม่เอ๋ยเพิ่นว่าทรัพย์สินคือบุญนี้บ่หอนมีนอกคนลักอีแม่เอ๋ยบ่มีโจรมาลอยกันแย่งเอากันไปได้ การที่เฮาทำบุญไว้บ่มีสูญกันเสียเปล่ามันสิติดตามดอกโตเฮาไปทุกภพทุกชาติได้ค่อยคำดอกลำสูงนะคุณแม่เอ๋ยเพิ่นมาบุญนี่แล้วสิซอยหัวอุ้มสู้ให้ลอยลองเปรียบดังเฮือลือคันล่องน้ำมาลอยข้ามแม่นาที นะ อ้าวเพิ่นว่าคำว่าบุญเนาะบุญบุญนี่บ่มีไผกันปันแดว คุณแม่เอ๋ยเพิ่นว่าบุญบุญนี่เปรียบดังดอกคือเงามันสิติดตามดอกโตเฮากันสู่วันบ่มีเว้น เออคันโนพาดอกกันเล่นพากันดอกเต้นแล่นพากันแห่ดอกแอนฟอนมาเงานั่นก็เอ็นน้ำเนื้อ อ้าวเพิ่นว่าคันเฮานั่งยองยองเฮากะนั่งลงตามอีแม่เอ้ยมัน คันเฮานั่งยองยองเฮากะนั่งลงตามอีแม่เอ้ยมันสิติดตามตัวเฮาสู่วันบ่มีเว้น การเฮาพาดอกกันเล่นพากันดอกเต้นแล่นพากันเดดอกแอนฟอนมาเงานั่นกะเอ็นน้ำเนื้อ นะ อ้าวเพิ่นว่าคันเฮานั่งดอกยองยองเฮากะนั่งลงตามอีแม่เอ้ยคันเฮาเอ็นหลังนอนก็อ่อนนอนว่าลงด้วย คันเฮาโจนเขาดอกลงไว้ผู้พากันลายลันอันว่าขึ้นต้นไม้กันพาลานดอกดานเขา อ้าวเพิ่นว่าเงาก็สิติดตามโตเกียวก็เกี่ยวพันธนังบ่มีวันสิห่างเหินกันห่างกันไปได้ คุณแม่เอ๋ยมีว่าฉันใดแท้ก็คือบุญกับบาปก็คือบุญบุญที่เฮาได้สร้างก่อ มันสิติดตามดอกก่อนคันติดสน นะแก่ผู้ทำ นั่นดอกนานเดิมนะสาธาน อ้าวคุณแม่เอ๋ยคันว่าทำน้องบุญแล้ว เจ้าอยากทุกข์อยากห่อนอย่าได้โศกโศกาหรือแม่เด้อ นะด้วยผลผลาดอกผลทานได้ซอยปองดอกของคำนา อันนี้แล้วเพิ่นมาดำกะให้ดำดอกดินหมองอกะให้งอดอกดำเกี่ยว เกี่ยวกะให้เหี่ยวหยาปองใบตองแห่งวายุสวนเนอ